มาค่ะทุกคนค่ะนี่คืออาหารง่ายๆวันนี้นะคะ ที่จูนจะกินค่ะ เป็นมื้อแรกที่เบนาเวนเต้นะคะ มากินด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ <laughs> เป็นคลิปแรกอยู่เบนาเวนเต้เนาะค่ะเนาะตอนนี้บ่าย4:40 นค่ะ จูนกินแบบง่ายๆค่ะ จูนเอาแหนมหมูไปผัดกับไอ้มะเขือเทศค่ะ แล้วก็ใส่บักพริกแซ่บๆค่ะ กินคือแจ่วนี่แหละค่ะ กินคือน้ำพริกค่ะ มากินนำกันค่ะพี่น้องค่ะ And the time now 4:30 4:40 p.m. I'm gonna have spicy stir fry minced pork with tomato, and I'm gonna wrap with a vegetable. Come join me, come, come. In the first video in Benavente. Come join me. จูนหิวแล้วค่ะ เพิ่งกลับมาจากในเมืองค่ะกับบ่ถือว่าในเมืองปานใดดอกว่าย่างไป นี่ค่ะแซ่บพี่น้อง จูนสิเขียนสูตรลงให้ เป็นหยังคือเกิดไอเดียเฮ็ดแบบนี้ แหนมหมู เดี๋ยวขอคำแรกค่ะ ลมพัดเย็นช่วยๆส่วนใส่บักพริกหน่อยบักพริกลูกโดด คือมื้อที่จูนมางวดที่แล้วเนาะค่ะเนาะ มาบ้านพ่อแม่แฟนนี่ละงวดที่แล้วบ่ได้ซื้อไข่ซื้อหยังไหมค่ะ ปกติสิพากันเฮ็ดไข่เจียวไว้ถ้ากินเทิงรถเวลาเราขับรถมาเพราะว่าจูนกับแฟนจูนบ่มักจอด อยากสิมาถึงที่หมายไวก็สิกินเทิงรถเนาะค่ะเนาะบัดที่นี่จูนมีแหนมหมูที่จูนเฮ็ดไว้ จูนก็เลยเอามาผัดกับบักเขือเทศที่มันเหลือในตู้เย็น มันเลยเป็นเมนูนี้แล้วแฟนจูนมักค่ะแซ่บแซ่บเมนูเจริญอาหารแหนมหมูสิมีความส้มอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะมาใส่มะเขือเทศ ใส่บักพริกแซ่บค่ะ จูนมักห่อกินแบบนี้จูนมัก <laughs> สิกินก่อนค่ะ เพิ่งกลับเข้ามาค่ะ แล้วก็สิพาเด็กน้อยไปว่ายน้ำ แฟนจูนกินในครัว ให้กินถ้วยหน่อยนึง เพราะนางบอกว่านางสิบ่กินจูนก็เลยต้องบังคับให้กินค่ะ จริงๆหิวเด้ แต่เพิ่นคิดหยังบ่ออกเพิ่นอยากกินหยัง จูนก็เลย บังคับให้กินรองท้อง บ่ได้กินข้าวเที่ยงอยู่เนาะ สิบอกว่าไม่กินได้ไง คือสิเขียนลงให้ค่ะ ว่าใส่หยังแหน่ แซ่บพี่น้อง นัว แหนมส้มหมูบ้านเฮา แซ่บอยู่แล้ว มาผัดกินแบบนี้ยังแซ่บค่ะ เพราะแหนมส้มหมูมันกลมกล่อมค่ะ บักพริกหน่วยเลยค่ะ จูนใส่ มาฮอด เมื่อคืนค่ะเฮือนปู่ย่า 3 ทุ่มครึ่ง ไปรับเด็กน้อย อยู่ใกล้ๆแถวบ้าน พ่อใหญ่แม่ใหญ่ของเขา แซ่บ จูนมักค่ะ ผุดเมนูใหม่ ที่เฮ็ดแล้วแซ่บอีหลี แฟนอยู่ในครัว อุ๊ย อย่ามาขว่ำแถวนี้เด้ จูนเฮ็ดคลิปว่ามันไอ้บัวไหลเด้จ้ะที่กินไปเฮ็ดให้มันให้เหี่ยไปนำหมด จูนบ่เอาเด้จ้ะแบบนั้น จูนสิไห้เลยแหละ จูนสิได้ของก็ดอกโอ้ยสิมาเหี่ยได้จั่งใด <laughs> ตายตาย คลิปแรกทุลักทุเลพี่น้อง โรแมนเลสตัส พ่อแฟนจูนก็มักค่ะ พ่อสามี <laughs> ติดเว้าแฟนพี่น้องเพราะว่าคบกันเป็นแฟนมาโดนเนาะค่ะเนาะก่อนสิมาแต่งกัน ก็ติดเว้าแต่แฟนแฟน ก็คือเวลาเฮ็ด ไข่เจียวแหนมหมูใช่ไหมคะ บ่ต้องปรุงหลายแต่มันแซ่บเพราะแหนมหมูมันมีความแซ่บอยู่แล้ว ยิ่งเราผัดแบบนี้ยังแซ่บค่ะกินกับข้าวสวยนี่โอ๊ยหมดหลาย หมดข้าวหลายถ้วยแน่นอนค่ะ เดี๋ยวจูนสิเขียนให้บ่มีหยังหลาย เว้าก็ได้ค่ะว่ากระเทียมสับ หอมขาวสับหรือหอมแดงสับก็ได้ ผัดให้หอมห่วยๆ หั่นบักพริกแดงลงไป มักเผ็ดเท่าใดก็เอาใส่ไปเท่านั้น ผัดให้มีกลิ่นหอม เอาแหนมหมูที่เราบี้ๆเรียบร้อยแล้ว เอาลงไปผัด น้ำตาล 1 ช้อนชา ผงรสไก่รสหมู 1 ช้อนชา ซีอิ๊วขาว 1 ช้อนชา หรือมากกว่านั้นตามใจ แล้วก็ซอสหอยนางรม จบ แต่จูนหยอดเกลือนิดหน่อย เพราะจูนชอบให้มีรสชาติปลาแรมเกลือ นั่นแหละ แค่นั้นแหละค่ะ ชอบเผ็ดใส่เผ็ด อย่างจูนชอบเผ็ด จูนก็ใส่ลูกโดดเพียบ แซ่บค่ะ แซ่บ ถ้าพูดไป อาจสิคล้ายๆอันนี้บ่ค่ะ เดี๋ยวนะ นึกชื่อก่อน ของทางเหนือไหมค่ะ จูนว่าไม่คล้ายกันนะ เพราะมันไม่หวาน มันจะออกเปรี้ยว เปรี้ยวหมู มันคงจะไม่เหมือนน้ำพริกอ่องมั้งคะ ลิงน้อยค่ะ เกิดทะเลาะกับพ่อแล้ว <laughs> เถียงกันก่อนออกสิไปข้างนอกพี่น้อง นี่แหละเด็กน้อย เด็กน้อยต่างชาติค่ะ เป็นตัวของตัวเองสูงเด็กต่างชาติ กระดาษทิชชู่ไปไหน จูนกับแฟนจูนอยากสิพาเขาไปว่ายน้ำ เพราะว่าใส่ปู่ย่าเตรียมการ เพราะว่ามื้อแลงนี่เราสิกินปาร์ตี้วันเกิดย้อนหลังลิงน้อยมาติน่า ปู่ย่าสิได้เตรียมจัดของ แม่ย่าเลาเฮ็ดเค้กเองเนาะค่ะเนาะ เลาเป็นคนอังกฤษ เลาเฮ็ดเค้กเก่งเก่งค่ะ ของหวานเลาเฮ็ดเก่งค่ะ จูนนี่เฮ็ดหยังบ่เป็นดอก ของหวงของหวานก็ได้ ของไทยเราพอเฮ็ดได้อยู่ค่ะ แม่ย่านี่เก่งคัก เฮ็ดของหวานเก่ง เฮ็ดพายก็แซ่บ สาวอังกฤษค่ะ มาปักหลักอยู่สเปนเนาะค่ะ แต่พัดเป็นสาว เพิ่นก็เว้าภาษาสเปนได้ เพิ่นก็บ่อยากกลับอังกฤษ แต่พอดีมีเรือนอยู่อังกฤษก็ต้องกลับไปเมือง แต่อยากสิขาย เพิ่นบ่อยากสิไปอีกแล้ว ผู้เฒ่าเมื่อยไหมค่ะ เดินทางดู๋
Do what clothes I put?
You just wear the white one only.
Is in dishwashing.
Who put in the dishwashing?
Because it's dirty.
Okay, I will check for you, okay? Let me finish.
Doing video?
Yes, I doing video. Let me finish, okay? Hmm?
Like,
Okay, my love?
because I want to check for you.
Okay.
Vale, vale.
ขึ้นหน่อย ติดจูนค่ะ ถามว่าสิให้ฉันใส่ชุดใด สิไปสระว่ายน้ำ เวลาใส่ชุดหยังก็สิถามจูนว่างามไปจั่งซี้แหมจ้ะ เด็กผู้หญิงเนาะ อยู่กับเราก็ติดเรา จูนเรียกว่าลิงน้อยมาตินานะคะ ปู่เอาจักรยานมาลากเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะจูนให้มึง มาต่อค่ะ จูนจะกินนี่ให้หมด โอ้เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ พอดีพ่อปู่มา เดี๋ยวให้ดูค่ะ ดูด้านหลังไม่เป็นไรค่ะ
Ya estaba
คุยกัน จักรยาน โอเคค่ะ เดี๋ยวจูนขอกินข้าวให้เสร็จค่ะ มาต่อค่ะ นี่จูนกินแป๊บเดียว เพราะจูนจะขอลาค่ะ จูนยังไม่ได้ลาเลย จูนก็เลยจะกินให้หมดตรงนี้ หรือไม่ก็จะพูดขอลาก่อนค่ะ ค่อยตัดคลิปนะคะ
Desde Valdanzo hasta Mira, ¿sabes? Mira que la piscina hasta aquí es este Valdanzo hasta Mira.
คุยกันปู่หลาน สายเสื้อ โอเคค่ะทุกคนค่ะ ทุลักทุเลค่ะคลิปนี้เพราะบ่ได้จัดให้มันอีหลีอีหลอเนาะค่ะเนาะแต่ก็อยากถ่ายคลิปแรกอยู่พี่ค่ะบ่อยากหายไปเลยเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเราจั่งพ้อกันใหม่ <laughs> คลิปหน้าจ้ะได้กินแซ่บๆแน่นอนเพราะว่าจูนสั่งบักหุ่งเนาะอย่างที่จูนเว้าไว้ จูนถามบักหุ่งมาเดี๋ยวจูนสิตำบักหุ่งแซ่บๆค่ะเดี๋ยวเราจั่งพ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะบ๊ายบายค่ะ